เมนูโปรดอีกแล้ว กินได้ไม่มีเบื่อ จ้ะ ใส่แซลมอนชิ้นโตๆจ้านี่ ใส่กระเทียมนั่ง กระเทียมนี่ดับเลี่ยนดับข้าว ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยจ้า อืม อืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel จ้ามื้อนี้พามากินเมนูโปรดคือเก่า นี่จ้ากุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี แล้วก็แซลมอนดอง ว้ายล่ะพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อ บ่ได้กินหลายอาทิตย์แล้วจ้าแซลมอนดอง ว่าแต่ไปตลาดนัดเปิดท้ายนี่สิไปซื้อตลอดซื้อเจ้าเจ้าเดียวพร้อม เจ้าประจำเลยจ้าเนี่ย แต่ได้กินมามีร้านนี้ละถูกปากที่สุดละ ใส่กระเทียมจ้าแล้วก็ราดซีฟู้ดฉ่ำๆ อืม ตายตารับแล้วได้กินเมนูนี่ แซ่บแฮง แซลมอนฉ่ำๆมาดูพี่น้อง ใส่ข้าวใส่กระเทียมห่อสาหร่าย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ หิวข้าวคัก อืม อืม แซลมอน นุ่ม ละลายในปาก แซ่บแฮง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปจ้ะ ฮู้บ่เป็นหยัง ยามมื้อแลง คาแทงสนุกนำเด็กน้อย พอดีอยู่เรือนเปิดโต๊ะสนุกแหมจ้ะ มีโต๊ะใหญ่สองโต๊ะนี่ล่ะ เปิดโต๊ะสนุกแล้วบัดนี้แทงนำเด็กน้อยมื้อละห้าบาทสิบบาท ฮอด แทงแต่บ่ายพู้นเดะแต่ซุมื้อนี้ แทงแต่บ่าย ฮอดดึกซุมื้อย่างจะบ่เมื่อยเลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป อืม สุดยอดเลย กินมันแล้วจ้าแนวใดมันแซ่บ ดีกว่าเอาเงินไปซื้อเลข ซื้อจั่งใดก็บ่ถูกมีแต่สุย ซื้อเลขแต่ปีที่แล้วจนปีนี้ทันได้ถูกจักเที่ยอยู่ สิออกเลขแล้ว <laughs> บ่ถูกจักเที่ย อืม อืม อร่อยทุกคำ เนาะ ฉ่ำๆเลยจ้ะ สุดยอดมาก เผ็ดดีค่ะน้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดดี น้ำดองเขาเจ้าก็เข้ม เข้มข้นดี หิวข้าวครับหิวข้าวคักจ้ะ แทงสนุกเล่นกับเด็กน้อยของก็เซา ว้ายเผ็ดจี๊ดจ๊าด อืม พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจ้า ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปอาจจะช่องอาจจะถูกปิดการมองเห็นจักหน่อย ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า อืม อืม อ่า เผ็ดคักจ้ะ ว้ายมาเผ็ดดีแท้ อืม ใส่แซลมอนกับกุ้งผสมกันไปเลย ใส่กระเทียมเยอะๆ ใส่พริกลงไป ไปแล้วพี่น้อง คำตาสวดไปเลยจ้ะ อืม โอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เมนูนี้กินบ่เคยเหลือจักเทื่อจ้ะ เมนูโปรด พี่น้องจ๋าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหน่อยด้วยจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า